แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ว้ายเย้ยเย้ยเย้ย โยนอะไรอ่ะ
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือน
อุ้ยโดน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 อย่างนี้ต้องเข้าแล้ว
Rampage.
อ่ะเจอแล้ว
Triple kill.
มันนั่งด้อมๆมองๆอะไรแถวนี้หนุ่ม ปล่อยเขาไปดีเถอะ หมอสิวไม่อยู
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
่ หมอสิวบอก cancel เลยไหวไหมครับนั่นสิจะไหวไหมอะ
I'll reclaim what was taken from our people.
วันละในชีวิตแจ่มใสขอบคุณครับ ลงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะ กลัวทำไมคนเยอะแยะ มันอยู่ตรงนั้นนี่ล่ะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
Double kill.
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยขอสิบคิวต่อเกมได้ครับแต่จะได้ไหมอะสิบคิวต่อเกมอะ อ่ะเจอแล้ว
Triple kill.
มันนั่งด้อมๆมองๆอะไรแถวนี้หนุ่ม ปล่อยเขาไปดีเถอะ ให้น้องไปดีกับเขาปล่อยฮักเขาไว้ตรงนี้ ทำได้พร้อมเปย์ได้เลย ใครวะ ดีโอฮาราน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย โอ้ย ทำงานดีกว่าแบบพวกนางวะเฮ้ย ตึงจัดมาเร็วอย่างตึงอ่ะ ตึงจริงเปล่าคะพี่ ผมเจอมันแล้ว เสียงเกมเบาจุง
Quadra kill.
พี่แชมป์แกน่าจะไม่มีแอปดำ แกน่าจะไม่มีแอปดำอะ ไงเล่นโซโล่ เพราะว่าอยากเล่นโซโล่ คนดูบอกว่าถ้าได้สิบคิวพร้อมเปย์ คนดูบอกว่างี้ ไอเราก็พร้อมจัด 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 แต่คนไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วอะอยู่ไหนกันคะพี่อโย ยูฮู คนอยู่ไหนอะอ๋อเจอละ ปกติ
Dominating.
อ๋อเกมใหม่จะ stream ให้ดูตอนไหน ตอน ตอนว่าง <laughs> ตอนอยากเล่นนะ
Unstoppable.
น้องรู้จักวิธีหลบหลีกปะครับน้อง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย เฮ้ยเย้ยเย้ยเย้ยมองไอ้นี่แป๊บเดียวเผลอไม่ได้เลยนะน้อง โอ้ยกระไรกระไรปีเติบอยู่ครับ โอ้ยไอวอลไม่มีกันเลยได้ไงวะ เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วแต่มันจะเห็นเราไหมอะ เจอแล้ว โยนอะไรอะ
ก็เพราะมันโง่
อุ้ยโดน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 อย่างนี้ต้องเข้าแล้ว
Rampage.
อย่างนี้ต้องเข้าไหม ตอนแรกเห็นคนยิงเราอยู่ขวามือผมไม่ใช่สายตุยค่ะ เราต้องมีเล่ห์เหลี่ยม เราต้องมีเล่ห์เหลี่ยม ให้ฉันไม่ใช่อย่าง ไร เออเอาอะไรดี skill อะไรไปดี เอาอะไรไปอีก ซื้อแบบรัวๆ ซื้ออะไรที่เป็นประโยชน์ อะไรไม่เป็นประโยชน์ก็อย่าไปซื้อ เจอคนแล้ว ผมรอตุ๋ยอยู่นะคะพี่ มันจะเห็นเราไหมอ่ะ ใช่ แสดงว่าชาติที่แล้วเรา เราต้องไปเล่นหมากเก็บด้วยกันแน่เลย เราถึงได้ผูกพันกัน โอ้ยบ่ตุ๋ยว่ะบ่ตุ๋ยมันก็บ่ตุ๋ยแล้วคนดู โอ้ยเอ็กเอ็มแปดไก่ ไก่ไก่เอ็กเอ็มแปดไก่ เฮ้ยเอาโทก้อนไปยิงไงนี่ ตอนสมัยอยุธยาป่ะ
Killing spree.
โดนซะ อย่ามาทำตัวน่ารำคาญแถวนี้ โอ้ยโอ้ยพี่พี่ใจเย็นนะพี่ โอ้ยโอ้ยเยอะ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 โอ้โหสี่ร้อยสิบเจ็ดพี่ พี่ครับเล่นกับคนดูได้ไหมครับ ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ขอฉายโชโล่ก่อนนะ
Killing spree.
แอบมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลย โอ้ยโคตรชิวอะครับได้ที่หนึ่งปะเนี่ยเกมเนี้ย ผมจะได้ที่หนึ่งไหมอะเราต้องมองรอบๆให้ดีนะไม่งั้น เอ้ยหนึ่งหนึ่งละหนึ่งหนึ่งละจะสิบคิวหรือเปล่าจะสิบคิวหรือเปล่าหรือจะได้แค่เก้าคิว จะสิบคิวหรือเปล่าหรือจะได้แค่เก้าคิว มันต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนกูเจอมึงละมาดิเจอมึงแล้วครับน้อง ถ้ามันได้ไอ้นี่นี่คือจบเลยเนี่ย คือต้องวิ่งไปวิ่งมาอีกนานไหม เมื่อไหร่พี่จะเข้ามาครับ ผมก็ไม่เข้าไปหรอกเพราะว่าพี่จะเล่นผมไงนิดนึงนิดนึง ไอ้นี่มันเอ๋อเลยอะ
Killing spree.
ว้าวสิบคิวค่ะพอดีเป๊ะ ที่หนึ่งสิบคิวพอดีเป๊ะอ่ะเหวอดีเหวอดี